สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา unbox รีวิวแกะกล่องรองเท้าเนาะตอนแรกก็คิดอยู่นะครับว่าจะ unbox รีวิวหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารองเท้ารุ่นนี้ที่ผมจะเอามาให้ดูนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างออกมานานมากแล้วนะครับ เพราะว่าออกมาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมีใช้นะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่เก่ามันเริ่มพังหมดแล้วเนาะก็เลยอ่ะไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็เอามา unbox เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะรีวิวดีกว่าเนาะก็กล่องสีส้มๆอย่างนี้ก็ไม่พลาดนะครับ ก็จะเป็นของ Nike นี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างดีกว่าเนาะก็จะเป็น Zoom X นะครับ Vaporfly Next Percent นะครับ ก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ สี PRM นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Next 3 เนาะซึ่ง Next 3 ก็ค่อนข้างที่จะออกมานานแล้วนะครับ เป็นปีแล้วเนาะแต่ด้วยว่าผมเพิ่งมีใช้เนาะเป็นรองเท้า Next Percent 3 คู่แรกนะครับ ที่มีใช้นะครับก็เลยอ่ะไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ unbox ให้ดูนิดนึงดีกว่าเนาะก็คิดอยู่นะครับว่าจะ unbox รีวิวหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น unbox รีวิวดูเล็กๆน้อยๆเนาะแต่การทดสอบการใช้งานยังไงผมก็ว่าจะทำคลิปเพิ่มมาอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะครับ Next 3 ผมไม่เคยใส่วิ่งเลยนะครับ อันนี้พูดตรงๆจากใจเลยนะครับ เพราะว่ามี Next 2 ก็ใส่ Next 2 ตลอดนะครับ แล้วก็เห็นพี่ๆในสนามเข้าใส่ Next 3 ก็ไม่เคยได้ลองของเขาใส่นะครับ ก็ได้แค่ดูแล้วก็จับนะครับ ไม่เคยได้ลองสวมใส่ของพี่ๆในสนามเนาะก็นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้า Next Percent 3 นะครับ ด้านนอกนะครับ มาดู upper นะครับ upper ก็เป็นผ้าตะข่ายเนาะแล้วก็มีรูค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเชือกก็ใช้เชือกแบบเชือกที่มีรอยหยักนะครับ ก็จะคล้ายๆ Next 2 เนาะเพื่อที่จะให้รัดกระชับแล้วก็ไม่ลื่นนะครับ ตัวผ้าเขาบอกว่าใช้ Flyknit นะครับ อันนี้ก็ swoosh นะครับ สีนี้เป็นสีพิเศษเนาะ <laughs> ก็ถามว่าสวยไหมก็สำหรับผมก็ไม่สวยเนาะเพราะมันเป็นสีขาวเฉยๆนะครับ ก็มีลายบนแถบของโฟมนะครับนี่ลายแถบอยู่บนโฟมนะครับ ด้วยความว่ารองเท้าของผมนะครับ Next Percent 2นะครับมันจะพังแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีรองเท้าที่จะไว้ใส่ซ้อมใส่แข่งนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อ Next Percent 3นะครับถึงจะสีไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเอามาใช้งานก่อนนะครับอ่ะนี่ก็เป็นสัมผัสแรกกับเจ้า Next Percent 3นะครับ โฟมก็ค่อนข้างที่จะแน่น firm ๆเนาะตามสไตล์ของโฟม Zoom X นะครับ ส่วนแผ่นคาร์บอนก็จะมีชื่อว่า Flyplate นะครับ ก็จะมีชื่อตัวเดียวกับเจ้าตัว Alphafly นะ ด้านข้างก็ถักเป็นรูค่อนข้างที่จะรูใหญ่นะครับ จะขอติ Next Percent 3นิดหนึ่งนะครับ ก็คือตรงบริเวณช่วงหน้านะครับ เขาจะไม่มี swoosh ของ Nike นะครับ ก็เลยดูไม่ออกนะครับ เวลาเราใช้วิ่งแข่งหรือถ่ายรูปมาก็ ถ้าคนดูไม่ออกก็จะไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรเนาะ น่าจะทำ swoosh ขึ้นบริเวณนี้เนาะ ถ้า Nike ทำรุ่นใหม่มาก็ให้เห็นนิดนึงสวยๆเนาะ อันนี้มันไม่มีเลยนะครับนี่ มันดันเอา swoosh มาอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านในด้านนอกนะครับ ก็เลยทำให้รองเท้าไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ อันนี้ ส่วนการใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวอีกสักคลิปหนึ่งเนาะ เพราะว่าก็ไม่เคยใส่จริงๆนะ ก็พี่ๆจากยูทูบเบอร์ช่องอื่นก็อาจจะรีวิวไปเยอะแล้วนะครับ แต่สำหรับผมก็ถือว่าเป็นของใหม่สำหรับผมเนาะ เป็นรองเท้าใหม่สำหรับผมนะครับ รองเท้าคู่นี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ เจ้า Next Percent 3 นะครับ พื้นก็มีลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นลายทัฟเฟิลนะครับ เหมือนคล้ายๆเปอร์เกซัสนะครับ ก็เท่าที่รู้นะครับ Next Percent 3 นะครับ ค่อนข้างที่จะทนมากนะครับ แม้กระทั่งพื้น แล้วก็ตัวโฟมตัวกาวนะครับ ค่อนข้างที่จะทนนะครับ กาวไม่หลุดนะครับ ด้านในเขาก็จะมีทำลายเหมือนกันนะครับ นี่ insole นะครับ เหมือนลายสกอตนะครับ นี่ <laughs> เขียนว่า V/F นะครับ น่าจะย่อมาจาก Vaporfly นะครับ เดี๋ยวยังไงการใช้งานเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวอีกที่หนึ่งนะครับ